พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เสนอ ตอนที่ สี่สิบสี่ เรื่องพระองคุลิมาล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี สมัยนั้นในแว่นแคว้นของพระเจ้าปเสนทิโกศล มีโจรชื่อองคุลิมาล เป็นคนหยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนเลือด ปักใจมั่นในการฆ่าตี ไม่มีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย องคุลิมาลโจรนั้น กระทำบ้านไม่ให้เป็นบ้าน กระทำนิคม ไม่ให้เป็นนิคม กระทำชนบท ไม่ให้เป็นชนบท เมื่อเข็นฆ่าพวกมนุษย์แล้ว ตัดนิ้วมือร้อยเป็นพวงไว้ ความบางตอนในอรรถกถากล่าวว่า องคุลิมาลเป็นบุตรของนางมันตานี ภรรยาปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ในเวลาที่คลอดออกมานั้นเป็นเวลากลางคืน และเป็นเวลาเดียวกันกับสรรพาวุธทั้งหลายที่มีอยู่ในพระนคร ได้ปรากฏแสงรุ่งเรืองดังเปลวไฟ แม้พระแสงหอกและพระแสงขันของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่วางอยู่ใกล้แท่นบรรทมก็ลุกโพลงราวกับเปลวไฟเช่นกัน พราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นบิดาจึงรีบออกจากเรือนไปดูดาว ก็เห็นว่าบุตรของตนเกิดในฤกษ์ของดาวโจร จึงรีบไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศล กราบทูลถึงเหตุของอาวุธทั้งหลายที่ลุกโพลงขึ้นราวกับเปลวไฟว่า เพราะมีทารกเกิดขึ้นที่บ้านของข้าพระองค์ อาวุธเหล่านั้นลุกโพลงขึ้นด้วยอานุภาพแห่งทารก ในภายหน้าทารกนั้นจักเป็นโจร ปุโรหิตได้กราบทูลขอให้นำทารกไปฆ่าเสีย แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงห้าม ตรัสว่าโจรเพียงคนเดียวจักทำอะไรได้ เปรียบเหมือนข้าวลีบรวงเดียวที่ไม่อยู่ในนากว้างถึงพันกรีด ท่านปุโรหิตจึงตั้งชื่อทารกผู้เป็นบุตรของตนว่าอหิงสกะกุมาร แปลว่ากุมารผู้ไม่เบียดเบียนใคร ต่อมา เมื่ออหิงสกกุมารเจริญวัยขึ้น มารดาบิดาได้ส่งไปศึกษาศิลปวิทยาอยู่กับอาจารย์ทิสาปาโมกที่เมืองตักกศิลา อหิงสกะเป็นคนดีเชื่อฟังคำของอาจารย์จึงเป็นที่รักใคร่ชอบใจของอาจารย์ พวกศิษย์ทั้งหลายพากันริษยาปรึกษากันในการที่จะทำให้ อหิงสกกุมารแตกกับอาจารย์พยายามพูดให้อาจารย์เข้าใจผิดว่าอหิงสกกุมารคิดร้าย อาจารย์หลงเชื่อดำริว่าจำเราจะฆ่าอหิงสกกุมารเสียแต่แล้วกลับคิดได้ว่าหากเราฆ่าเอง คนทั้งหลายก็จะเล่าลือกันว่าอาจารย์ทิสาปาโมกฆ่าลูกศิษย์ที่มาศึกษาในสำนักของตน ต่อไปคงจะไม่มีใครมาศึกษาในสำนักของเรา จำเราจะหาอุบายยืมมือคนอื่นให้ฆ่าแทน คิดดังนี้แล้วจึงเรียกอหิงสกกุมารมาบอกว่าเธอได้เรียนศิลปวิทยาใกล้จะสำเร็จแล้วเธอจงไปฆ่าคนมาให้ได้หนึ่งพันคนก่อนเธอจึงจะสำเร็จ อหิงสกกุมารกล่าวว่าข้าพเจ้าเกิดในตระกูลที่ไม่เบียดเบียนใครข้าพเจ้าไม่อาจฆ่าคนได้อาจารย์จึงว่าถ้าเธอไม่ฆ่าคนให้ได้ถึงหนึ่งพันคน เธอก็จะไม่สำเร็จศิลปะ อหิงสกกุมารคิดว่าคำกล่าวของอาจารย์เป็นความจริง ด้วยความที่ต้องการจะสำเร็จศิลปวิทยาจึงทำตามคำของอาจารย์อหิงสกะเดินทางกลับมายังป่าชาลินีแคว้นโกศลพร้อมด้วยอาวุธคือดาบและธนูซุ่มอยู่ในราวป่าเพื่อดักสังหารชีวิตเหล่าชนที่ผ่านไปมา แล้วตัดนิ้วมือของผู้ที่ถูกตนสังหารไว้แล้วคนละนิ้วนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ เพื่อจะได้ทราบว่าตนสังหารชีวิตมนุษย์ได้เป็นจำนวนเท่าใดแล้วเหล่าชนจึงขนานนามอหิงสกะว่า องคุลิมานโจร คือโจรผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย ชาวบ้านที่มีหลักแหล่งอยู่แถบชายป่าหวาดเกรงโจรภัย ต่างอพยพเข้าไปอยู่ในเมืองสาวัตถี กราบทูลร้องทุกข์เรื่ององคุลิมานโจรต่อพระราชาปเสนทิโกศล ปุโรหิตและนางมันตานีทราบความก็แน่ใจว่าเป็นการกระทำของบุตรตน ด้วยความรักบุตรนางมันตานีรีบออกเดินทางจากกรุงสาวัตถีไปตามหาอหิงสกะทันที เพื่อเตือนให้หลบหนีราชภัย ก่อนที่พระราชาจะยกกำลังออกมาปราบปราม ระยะนั้น องคุลิมานสังหารชีวิตมนุษย์มาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารายเหลืออีกเพียงรายเดียวก็จะครบ หนึ่งพัน ตามคำสั่งของอาจารย์ ใกล้รุ่งวันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูสัตวโลกทรงเห็นองคุลิมาลปรากฏอยู่ในข่ายคือพระญาณ มีพระดำริว่าหากเราไปโปรดความสวัสดีจักมีแก่โจรนั้นด้วยว่าเมื่อได้ฟังคำของเรา องคุลิมาลจักออกบวชในสำนักของเราแล้วจักได้อภิญญาหกแต่ถ้าเราไม่ไป เธอจักสังหารชีวิตมารดาแล้วไปสู่อเวจีมหานรก ในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถีเสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้ว ทรงเก็บเสนาสนะทรงครองผ้าแล้วเสด็จดำเนินไปยังป่าที่องคุลิมานโจรซุ่มอยู่ พวกคนเลี้ยงปศุสัตว์และพวกชาวนาที่เดินมา เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวว่า ข้าแต่ท่านสมณะ ท่านอย่าเดินไปทางนั้นเพราะมีโจรชื่อองคุลิมานเป็นคนหยาบช้ามีฝ่ามือเปื้อนเลือดปักใจในการฆ่าไม่มีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย ข้าแต่ท่านมหาสมณะพวกบุรุษสิบคนก็ดี มากกว่านั้นก็ดีย่อมรวมเป็นพวกเดียวกันเดินทางนี้แม้กระนั้นชนเหล่านั้นก็ยังถึงความพินาศเพราะน้ำมือขององคุลิมานโจร เมื่อคนพวกนั้นกราบทูลเช่นนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนิ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามพระผู้มีพระภาคเจ้าคงเสด็จดำเนินต่อไป